อันยองฮะ สวัสดีครับ
แล้วก็วัน fitting 26
สวัสดีครับ
หน้าผมยังไงดี
ฮัลโหล ทุกคนเรามีคำถาม เราจะปักหมุดยังไง <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้เหรอ แล้วเราต้องทำไงถึงจะปักหมุดกันอ๋อนี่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  นี่เราปักหมุดไปแล้ว เราปักหมุดไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ Seven Project เรื่อง Once Upon a Time ของบุญกับเปรมจะ on แล้วเนาะก็ฝากทุกคนเข้าไปจิ้มข้างล่างหน่อย เนี่ย แล้วก็ฝากเล่นแท็กหน่อยนะทุกคน แท็กชื่อว่า Seven Project EP 4 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มปั่นแท็กกันแล้วแหละ ก็งงๆอยู่ว่าทำไมถึงปั่นแท็กกันตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะปั่นอะไรดีอ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะอ้วนไหนอ้ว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 นโอ้เปรมหายอ่ะ เปรมแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ให้คำถามหนึ่งคำถามก็คือให้ไปโหวตเอาว่าทีมไหน และตอนสุดท้ายจะมาถามอีกทีว่าทีมไหน ก็เดี๋ยวมาโปรโมทก่อนว่าSeven Project นะครับผม EP ที่ 4 จะมาตอน2 ทุ่ม ใช่ครับผมมาตอน2 ทุ่ม ชื่อตอนว่า Once Upon a Time นะครับผมก็ดูได้ทาง iQIYI หรือ iq.com นี่ ซึ่งก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็กดข้างล่างเลย ซึ่งใครที่เป็น member ก็จะได้วันนี้เนาะได้ดูวันนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ member ก็จะได้ดูพรุ่งนี้ ซึ่งอยากให้ดูสดมากกว่าเพราะมันก็เจ้มจนอยู่ บุญเปรมฮะไม่มีเปรมบุญล็อกที่โลกนี้ไดสุกิไดสุกิเปรมอ้วนอยู่ใส ก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมไทยทายเพลงเนาะเพราะเดี๋ยวSeven Project จะมาตอน2 ทุ่มไหนเปรมอ่ะเปรมพิมพ์มาหน่อยทำไมไม่ขึ้นเลยอ่ะแป๊บนึงนะ view request นี่ชวนละชวนละ
สวัสดีครับ
ยังไม่ถึงบ้านเหรอ
ยังรถติดมาก
แล้วออกไปสัก
อะไรนะ
ออกไปสักพักแล้วนี่
พักแล้วนี่รถติดสุดๆพี่ตอนนี้อยู่แถวนี้
ยังไม่ถึงบ้าน
ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงบ้านพี่เลย
เอาดีๆ
เออรถติดมากจริงๆว่าจริงๆรถติดไม่ไหวแล้ว
แล้วพรุ่งนี้คือเราต้องตื่นกันตี 3ใช่ไหมตื่นตีสามอ้าวหาย แป๊บนึงนะ เป็นหาย แป๊บนึง ขออีกรอบ
ขอโทษครับพี่ขอโทษกดผิด
หาย
มันกดออกเมื่อกี้อันนี้ถูกยัง
อ่ะ ได้ละ
โอเค
ก็ วันนี้เนาะ2 ทุ่มบอกไปแล้วตอนแรกแต่บอกอีกรอบนึงก็จะมีSeven Project ตอน Once Upon a Time ของเอฟ หรือเอ็กบอลลูนนั่นเองก็ สามารถรับชมได้ตอน2 ทุ่ม โหล
ฮัลโหลได้ยินปะ
นี่
โอเคโอเคเอาใหม่
ก็สามารถรับชมได้ตอน2 ทุ่มเนาะทาง iQIYI ซึ่งบุญปักกินไว้ละ กินข้างล่าง
นี่ เนี่ยพี่บุญปักผิดไปแล้ว
ใช่ ก็สามารถดูได้
Seven Project EP 4แล้วก็ #Seven Project ดูบนแอป iQIYI แล้วก็ iq.com ครับผม
ถูกต้องก็ฝากทุกคนปั่นแท็กด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับผม
ได้ครับผม ก็พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมง
ตีเท่าไหร่
ตีสี่
ตีสี่
ไม่ตีสี่ออก
ตีสี่ออก
โอ้โห
ตีสาม
ตีสี่ออกคือต้องตื่น
ตีสามครึ่ง
ก็คือตื่นตี 3ตี 4ออกถึงนู่นตี 5แล้วก็ยาวๆเลย
เออ หลับแบบ
<laughs>
ไม่ไหว
นอนบนรถได้ชั่วโมง
ดูก่อน
เรามารถได้ชั่วโมงหนึ่งเขาไกล
จะนอนหลับเหรอ
หลับโอ้พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องนอนครับผมพี่ถามเรื่องนอนกับใคร
เออครับครับ
หลับหลับยังไงก็หลับ
ได้ก็พรุ่งนี้เนาะก็จะมี ไลฟ์เบื้องหลังกองถ่ายของมินิเชือกป่านด้วย special เชือก
Special เชือกป่านใช่ครับผมที่จะ ไลฟ์สดทาง YouTube ของ ช่องwabisabi ใช่ ก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับ
ได้ครับ จะถึงยังเนี่ย
อ่ะ ยังไม่ถึงเอาจริง ผ่านคอนโดพี่บุญยัง
อ่านแล้ว
ผ่านเอาเพิ่งผ่าน
อ๋อโอ้โห
คอนโด
แล้วติดมาก
รถติดสุดๆอ่ะเรามาคุยถึงเรื่อง ซีรีส์วันนี้ดีกว่า Seven Project พี่บุญน่าจะพูดไปเยอะแหละแต่ผมเข้ามาไม่ทันปะ
อ่ะ
ใช่ไหม ก็เป็นEP ที่4แล้วกันละครั้งหนึ่ง Once Upon a Time นะครับผม จริงๆเรื่องเนี้ย คือถ้าถามว่าดราม่าไหมก็ไม่นะ พี่บุญว่าไง มันเป็นซีรีส์กรุบกริบ
ก็ไม่ ใช่ใส่ใส่
อมยิ้ม หวานๆอะไรอย่างงี้
ไป ชอบ อ่ะค้างหนึ่ง
อะไรนะ เอาค้างหนึ่ง
ใช่
ลงตะกี้ลงอุโมงค์
ป่าบอกเหมื อนเด็กดีเลย
ลงอุโมงค์มันเลยแบบ
อ๋อ
ลงอุโมงค์ สัญญาณไม่ดี
ก็เป็นซีรีส์ที่วัยรุ่นสามารถดูได้นะ วัยรุ่นชอบ
ครับผม ชวนพ่อแม่มาดูด้วยก็ได้ อืม
<laughs>
ไม่ดราม่านะพี่บุญนะ
อยากตั้งโพลมันตั้งโพลยังเป็นบุญ
มา
ไม่ดราม่ารอใครเขาดราม่ากัน
ตั้งโพลเหรอ ไม่มีเพราะว่าที่ดูมาก็คือมัน
ชนะอีกแล้วปะ
ไม่ได้ขนาดนั้นส่วนใหญ่จะหนักไปทางแบบ กรุ้มกริ่มมากกว่าความรักแบบกรุ้มกริ่มยิ้มแบบอมยิ้มแอบชอบฉันแอบชอบเธอ
อ่า
รักสดใส
เออ
ตีขำแล้วนะ
เป็นซีรีส์ตบขา เป็นซีรีส์แบบ อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
อ่ะก็ระหว่างนี้ก็ฝากทุกคนปั่นแท็กด้วยเนาะ <laughs> เอาลุยแล้ว แป๊บนึง เล่นเยอะไอ้อ้วน แป๊บนึง หลุด แป๊บนึงนะอ่ะ เอาหายาวเลยทีนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
ได้ก็ระหว่างนี้ฝากทุกคนปั่นแท็กด้วยเนาะ 7 Project EP 4 ใน Twitter เนาะก็
ใช่ฝาก
ไหนอ้อนเขาหน่อยเร็วอ้วนอ้อนหน่อย
ครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหรือว่าแม่ๆทุกคนนะครับผมปั่น #Sweat Project EP 4ให้ด้วยทาง Twitter นะครับผมก็ ลองแบบลองดู เนาะก็ฝากทุกคนปั่นเยอะๆด้วยขอแบบ ไม่อยากขอเอาแบบเท่าที่คนทำได้
เอาไปตะไปตะ
ดีกว่า
ไปตะ
ใครอะอโลน
คน
bye bye เฉยๆไปแล้ว bye bye
ทุกคนจะจุดไฟแช็กเผาอะไรก่อนดีระหว่าง
ไฟแช็ก
รถพี่บุญกับ
รถพี่ตี้
studiowabisabi
<laughs> ระหว่างรถพี่พี่ตี้สีเทากัน
อย่าเผาเลย ผมได้นั่งเหรอไม่มีเลยนะพี่บุญ ให้ผมได้นั่ง
<laughs>
รถคู่บุญนั่นเนี่ย
เอาจะซื้อรถแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอยากเหี้ยคอนโดหมดมันเป็นแผนในอนาคต
อ๋อ
ใช่ อีกนานอยู่
ใครว่าพี่เหมือนผู้หญิง มีคนบอกพี่เหมือนผู้หญิง
เหมือนผู้หญิง
ไม่เหมือน
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูอย่าไปท้าแฟนคลับเลยเดี๋ยวรูปเต็มทวิตเตอร์
เดี๋ยวรูปเต็มทวิตเตอร์นะพี่
เออ อีกให้อีกอ่ะ
เหมือน บอกว่าเหมือน
เออลองพูดว่าเอาปากกามาวงดิ
เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงโอ้โหเขาวงให้ยัน
เหมือนเรา วันนี้เอาใหญ่นะเรา วันนี้เอาใหญ่นะ ก็ตอนนี้ไม่ได้ดูเทรนด์ทวิตเตอร์ตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้วอะแต่ก็น่าจะพอติดอยู่บ้างนะก็ขอบคุณมากวันนี้การบ้านเยอะมาก
อีก20 นาที
การบ้านเยอะมาก4แท็กไปเลย
ขอบคุณทุกคนที่แบบปั่นมาตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่
ใช
Daily News ออนไลน์จนมาถึง
่
The Standard Pop เนาะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็เรารู้แหละบางคนติดเงาติดอะไรมาก็
ติด
ยัง
ติดเงา
เราเข้าใจเพราะแบบมันปั่นมาทุกวันนะวันนี้ก็เอาเท่าที่ไหวนะทุกคน
ใช่ครับเอาเท่าที่ไหว
500,000แตกเปรมจะให้อะไร
ให้พี่บุญซื้อบ้านให้ผมครับแล้วก็ซื้อรถให้ด้วย ใครอยากเห็นพี่บุญเสียตังค์ วันนี้ 100,000K ในแท็ก Twitter พี่บุญซื้อรถให้เลย
เปรม
<laughs> ชอบอ่ะชอบน้ำเสียงอ่ะเปม
แป๊บนึง
<laughs> เอาวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ วิ่งไปไหนล่ะ
เร็วเลย
เอาไปแต่รถ ไม่ใช่รถคันนี้ดิ แค่คันที่แบบใหญ่แล้วผมนั่งได้ด้วย
นี่พอสเลยนะ
แต่ผมนั่งไม่ได้ไงพี่
พอส GT เลยนะเปรม
แต่ผมนั่งไม่ได้ไง
นั่งได
ผมนั่งยัง้ไงอ่ะพี่บุญนั่งให้ผมดูหน่อยดิ
โอ้
นี่เราจะชวนคนมาดู7 Project จริงๆใช่ไหมหรือเรามาขายขำกันอีกแล้วเนี่ย
นี่ ขอโปรโมทก่อนน้องเปิดประตูได้2ประตูเลยนะเป็น2ที่นั่ง เป็น Porsche นะครับผม GT 2 RX R สีฟ้าทำความเร็วได้มากกว่า
แล้วไงต่อ
300-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เพราะฉะนั้นเป็น นั่ง
ถามพี่ๆเขาดีกว่าแบบ รถคันนี้ work ไหม
<laughs> ไม่ได้ รถคันนี้ คือขายบ้านซื้อเลยนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
แต่เอาจริงๆคือเป็นรถในฝันนะอยากได้มากเป็นคนเป็นแบบชอบเป็นคนที่ชอบเล่นรถอยู่แล้วและแบบพอสนี่เป็นอีกฝันหนึ่งที่อยากทำให้ได้ ก็ แป๊บนึงนะฮะมีไอ้นี่มามีทีมงานบอกมาว่า ฝากพูดถึง iQIYI หน่อย ใช่ครับผมก็ทางรับชมดูออนไลน์เนาะของ7 Project เนาะ ก็แอป iQIYI พร้อม ก็สำหรับ VIP นะครับผมสามารถดูสดได้ตอน 2 ทุ่มวันนี้เลย
วันนี้เลย
ได้เพียง 5 บาท ใน pin ที่บุญปักไว้
ใช่
ใช่ครับผมแล้วก็สามารถร่วมพูดคุยผ่านแฮชแท็ก
เออ
Project ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
ใช่ครับผม แล้วก็
ครับ
มีสำหรับสมาชิกทั่วไปสามารถดูได้วันพรุ่งนี้นะครับผมทางแอป iQIYI แล้วก็ iq.com เนอะ แต่อยากให้ทุกคนมาดูพร้อมกันนะวันนี้ จะได้แบบ
ก็
จะได้คุยกับคนอื่นเขารู้เรื่อง
จะได้คุยกับคนที่เขารู้เรื่อง ถึงแม้วันเดียวก็ต้องเราก็ต้องคุยให้รู้เรื่อง
<laughs>
ใช่
ใช่ผมแล้วก็กิจกรรมเนาะตัวอย่างสคริปต์ตอนนี้กิจกรรม Seven Project ส่งต่อรักเนาะแจกเสื้อพร้อมลายเซ็น
ครับ
ได้ครับผมแล้วก็มีหมอนรองคอที่อัด
อืม
กับแล้วก็
อ๋อ
ได้
ครับ
เพียงแค่โพสต์รูปอาหารที่ชอบหรือว่ารูปนักแสดงว่าอยากแนะนำให้ใครไปกิน
อืม ที่ชอบ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล ใช่ครับผม
ครับผม
ก็เสียงในหมอนก็จะเป็นเสียงที่ถึงกับเป็นบอกฝันดีนะฮะ
ได้แล้ว ครับผม
แลนก็ตอนนี้ประมาณ17
โอ้ย 17 นาที
เราแอบ spoil อะไรได้บ้างปะ
ก็เริ่มถ่ายแล้ว
แอบ spoil อะไรได้บ้างปะ
spoil อะไรได้เหรอ
พูดอย่าง
อ่า
นี้ดีกว่า บอกทุกคนว่าเวลาดูจบแล้วอ่ะอย่าเก็บความสุขและความสนุกไว้คนเดียวให้โทรไปหาเพื่อนๆ
ไม่เพราะว่า
ให้โทรไปด่าให้เพื่อนฟัง
ไม่ ไม่คือจะบอกว่าหลังจากเราไลฟ์จบเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์ on air จบไปเนี่ยเราจะมี เขาเรียกว่า space Twitter ตอนเวลา 4 ทุ่มครับผม ก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ ใช่ครับผมทาง Twitter นะ
2
เดี๋ยวทางทีมงานน่าจะแจ้งอีกทีเรื่องห้องไหนอะไรอะไรยังไง
ถึง 4 ใช่ ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่กดสิวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกด
ครับ โอ้ยนี่ต้องมาตัดผมกันเนี่ย
จริงปะเนี่ย
นี่กำลังไปร้านตัดผม
โอ้ยสงสาร
ต้องไปเป็นน้องทีมันพรุ่งนี้ไง
ผมตอนนี้ไม่เป็นน้องที
น่ารักออก
เออผมตอนนี้เป็นน้องทีมนะเป็นน้องทีมเวอร์ชั่นแบบ
โอ้
isolation นานเกินอะกักตัวนานเกิน เออ ผมยาวเยื้อไม่ไหว
ลืมไปว่าของเปรมต้องตัดผมอีกนิดน่ะ
เนี่ยไปตัดออกให้เป็นทีมกัน ผมยาว
แล้วก็ถึงห้องกี่โมงอ่ะ
ก็3 ทุ่มกว่าได้4 ทุ่ม3 ทุ่ม
อ๋อ
เออแต่ร้านตัดผมอยู่ใกล้
อ๋อ ครับก็อย่างที่บอกเนาะสามารถปั่นแท็กได้ Seven Project EP 4
ใช่ครับ
ช่วยๆกันทำมา
ใช่ใช่ใช่ ฝากปั่นแท็กทวิตเตอร์เนี่ยนะครับผม ไม่มีอะไรก็เข้าไปบน หรือว่าแบบรู้สึกอะไรตอนหลังจากดูจบเข้ามาร่วมพูดคุยกันเนาะ ครับ
อย่าลืมถ้าไม่กดซิลเดี๋ยวพี่จะกดให้เอง
เดี๋ยวกด
ขอโกดเป็นไปจะกด
กลับไปกด
อย่ากางสกปรก โดนแน่พรุ่งนี้โดนแน่
ปวดเหลือเกิน
อย่าโกอย่ามือสกปรก
ตัวใช่ลืมไปเลย
เจอกันพรุ่งนี้เม็ดนั้นห้ามใครกด
เอาแล้วตอนถ่าย แล้วคือก็กดสิวได้นะมันก็บวมอยู่
บอกแล้วให้กดตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้ก็หายแล้ว
เดี๋ยวคิดอยู่กลับไปกดดีป่ะ
ไม่ดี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 
ไม่ถ้าสมมติกดพรุ่งนี้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น รอย อย่าบีบแต่ อย่าบีบ
พี่ตีโดนบีบแต่เหรอ
ไม่เขาบีบคนอื่นดิ
อ๋อ
เออ นั่งตัดผมแบบหลับแน่เลย
ก็เนี่ยไงก็ไลฟ์ไปด้วยตัดผมไปด้วย
เออ
คิดถึงพรุ่งนี้แล้วไม่ไหว
เออ พรุ่งนี้พี่แกะไปด้วยนี่
ใช่ใช่พรุ่งนี้พี่แกะไปด้วย
อืม โอ้จะได้ถ่ายเชือกป่านแล้วเนี่ย
ก็ ใช่ ก็ เรื่องป่านเต็มๆยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เนาะเพราะแบบพี่แก่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ใช่
อยาก
ใช่
แก่
เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อน
ได้ ใช่อยากรู้เหมือนกันว่า special เชือกป่านเนี่ยจะ on เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
เอาลองถามพี่นิวอารมณ์นะ
อโลนกลับแล้ว
อารมณ์กลับแล้วเงี้ย
จะถึง
อืม ใกล้ถึงแล้วพี่แต่ตอนนี้รถติดอีกแล้ว
ก็ถ้าจะถึงก็เดี๋ยวจบไลฟ์ก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในทวิตเตอร์แล้วก็ให้เปรมตัดผมก่อนด้วย
ได้ ตอน4 ทุ่ม เลยกลับมาเจอที่สเปซทวิตเตอร์นะครับผม
ใช่ ครับผมก็เอารูปมาอวด
เดี๋ยวจะพยายามปั่นเทรนอยู่เรื่อยๆจะไม่หลับ ตอนอยู่ ตอนตัดผมจะนั่งปั่นเทรนไปเรื่อย
ก็เนี่ยอัปเดตทรงผมไปเรื่อยๆไง
ๆเอางั้นเลยเหรอ นี่เล็มได้ประมาณ450,000เส้นแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้
โอ้
หมดละมั้ง ไหนดูจอนหน่อยดูจอนหน่อย ดูจอนเด้อไม่ใช่ขวัญ
เอาเหรอเอาจอนอยู่นี่เหรอ
นั่นแน่ น่าจะต้องตัดจอนออกปะ
ต้องตัดเยอะอยู่ ดูดิ จอนเยอะไม่ไหวแล้ว
เป็นน้องทีม ตอนแรกน่ารักเอาแบบทรงน้องทีมแรก
ตอนนี้น้องทีมจอนจัด
จอนจัด จอนจัดแล้วตอนนี้น้องทีมไม่ไหวแล้วผมยาวไม่ไหว
<laughs>
ต้องไปตัดออกกัน
อืม
โอเคเดี๋ยวผมกำลังจะถึงร้านตัดผมแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนปิดไลฟ์เดี๋ย
คงต้องไปเจอกันในทวิตเตอร์
ว กับทาง iQIYI ก่อนก็สามารถรับชมโปรเจกต์ได้ทาง iQIYI หรือ iq.com นะครับผมสามารถดูได้ตอน 2 ทุ่มเฉพาะ VIP เท่านั้นก็สมัคร VIP เดือนแรกแค่5
ครับผม
บาท ใช่แล้วก็
อืม
มาร่วมพูดคุยปั่นแท็กกันได้ทางเซนโปรเจกต์ EP 4ครับ ครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วทางเซเว่นทาง iQIYI นะครับผมเขามีกิจกรรมดีๆมาฝากก็คือเซต
อืม
ต่อรัก ใช่แจกเสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับผมแล้วก็หมอนรองคอที่อัดเสียงบุญกับเปรมบอกฝันดีไว้เนาะก็เป็นคำที่น้อยอยู่พอสมควร ก็ฝากทุกคนนะครับผมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆเนาะแค่โพสต์รูปอาหารที่ชอบและรูปนักแสดงว่าแบบอยากให้แนะนำอย่างแนะนำเปรมไปกินซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับ
ครับผม ได้ครับผม
ครับผมก็
ขอบคุณ
วันนี้ ไป
นะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวให้เปรมไปตัดผมแล้วก็ไปเจอใน Twitter เนาะ
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอใน Twitter ตอน 2 ทุ่มเลย
โอเคบ๊ายบาย
จะได้ เจอเขาด้วยฝากทุกคนด้วยนะครับผม 7 Project EP 4ครับแล้วเจอกันโบยโบย
ครับบาย
ตัดผม